สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมอาร์ ohmza ครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Second Life ครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ แปด แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำพื้นฐานการใช้ Body Mesh นะครับ Body Mesh ครับ คือ Object ที่ถูกสร้างขึ้นมาให้มีรูปร่างเหมือนคนนะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดที่มากกว่าตัวคลาสสิกนั่นเองครับ ต่อมาผมก็จะมาเปรียบเทียบระหว่างตัวคลาสสิกกับ Body Mesh กันนะครับ ในตัวละครคลาสสิกครับ สิ่งที่เป็นปัญหาเลยของตัวละครนี้ก็คือ ตรงเท้ากับตรงมือนะครับ ถ้าตรงเท้าครับ ตรงเท้าถ้าคุณผู้ชมซูมเข้าไปครับ จะเป็นแบนๆแบบนี้เลย ซึ่งอาจจะไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ครับ แล้วก็ตรงช่วงมือครับ อาจจะมีรายละเอียดที่เป็นปัญหาสักเล็กน้อยนะครับ ต่อมาก็จะมาเปลี่ยนเป็น Body Mesh มาให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ นี่คือ Body Mesh ที่ผมใช้อยู่นะครับ ซึ่งรายละเอียดระหว่างตรงเท้ากับมือจะมีความแตกต่างกันมากครับ ถ้าซูมเข้าไปก็จะเป็นเท้าที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบครับ แล้วก็มือด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวครับ แบบนี้เลย และภายในเกมนี้นะครับ ก็ได้มีโปรเจกต์หนึ่งที่เกิดขึ้นมาครับ นั่นก็คือโปรเจกต์เบนโตะนั่นเองครับ เบนโตะที่ไม่ได้แปลว่าข้าวกล่องนะครับ เบนโตะคือชื่อโปรเจกต์ ซึ่งในตัวเบนโตะนี้ครับ จะทำให้สิ่งของที่เป็น object หรือ Body Mesh ของคุณผู้ชมนั้น สามารถขยับมือได้ครับ แต่ส่วนเท้ายังขยับไม่ได้ครับ แล้วก็ส่วนหัวสามารถขยับหน้าขยับตาขยับปากได้ อีกทั้งยังสามารถที่จะปรับสรีระรูปร่างของคุณผู้ชม ได้ตามต้องการเลยครับ ภายใน Body Mesh นั้นก็จะมี HUD ให้คุณผู้ชมสามารถปรับอัลฟาได้ตามใจชอบเหมือนตัวละครคลาสสิกเลยครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการขยับมือเท้าเนี่ยครับที่เรียกว่าเป็นโตที่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้ เลือกปรับได้ตามใจชอบอีกทั้ง แล้วก็มีในส่วนที่เรียกว่า tattoo ครับ เป็นรอยสักซึ่งสามารถนำมาติดบนร่างกายของ Body Mesh ของคุณผู้ชมได้ครับ มี skin ที่สามารถเปลี่ยนสีผิวของคุณผู้ชมได้ด้วยประมาณนี้ครับ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายครับ แต่ในการที่จะได้ Body Mesh มาใช้นั้น ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะต้องลงทุนซื้อครับ ก็คือการเติมเงินนั่นเอง ซึ่งเรทเงิน เอส แอล ตอนนี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมเติมเงินไป หนึ่งหมื่น แอล ครับ ก็จะเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทของไทยครับ คุณผู้ชมสามารถไปเติมได้ที่เว็บ Second Life ได้เลยครับ ล็อกอินเข้าไปแล้วก็เขาจะมีหน้าต่างช่องให้เติมตังค์แล้วก็พิมพ์จำนวนเงินที่ต้องการได้เลยครับ Body เป็นโตฟรีก็มีครับ แต่อาจจะมีข้อจำกัดอยู่บางอย่างก็คือใส่ tattoo ไม่ได้ แล้วก็ยี่ห้อนั้นคนไม่ค่อยใช้ซึ่งจะหาเสื้อผ้าได้ยากมากครับ อาจจะมีมาใส่ทดแทนได้บางยี่ห้อ แต่เสื้อผ้าบางชิ้นก็ไม่สามารถใส่ได้ครับ หากคุณผู้ชมเล่นตัวคลาสสิกก็เล่นได้ครับ แต่อาจจะหาเสื้อผ้าใส่ยากนิดหน่อยครับ เพราะว่าแต่ละร้านในตอนนี้ครับ เขาไม่ค่อยทำคลาสสิกออกมาครับ ก็จะทำเป็น mesh เป็นหลักเลยหลายๆยี่ห้อครับ แต่ถ้าเป็นตัวละครผู้หญิงครับ ส่วนใหญ่ครับ แทบจะต้องซื้อ Body Mesh มาใช้เลยเพราะว่าสรีระอาจจะไม่มีสัดส่วนเท่า Body Mesh ครับ ผมมองว่าหุ่นของตัวคลาสสิกครับ จะมีลักษณะเน้นไปทางผู้ชายครับ เพราะว่า skin คลาสสิกเนี้ยสามารถเอา skin ผู้หญิงใส่ยังได้เลยครับ ก็จะเป็น skin รูปร่างผู้ชายแบบนี้เลยนะครับ ผมมองว่าเป็นในทางผู้ชายมากกว่า ซึ่งถ้าผู้ชายจะเล่นตัวคลาสสิกก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเป็นตัวผู้หญิงก็คือจะมีปัญหาครับ หากคุณผู้ชมต้องการอยากได้หุ่นที่สรีระที่สวยงาม แบบโมเดลอย่างเงี้ยครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อ Body Mesh กัน ซึ่งบางคนถ้าไม่ได้ซื้อก็จะใช้ Body Mesh ฟรีก็ซึ่งเป็นทางเลือกที่ดีอีกเช่นกันครับ แต่ก็ที่ผมอธิบายครับก็คือจะจำกัดในเรื่องของเสื้อผ้าเช่นเดิมครับ แล้วก็ใส่ tattoo ไม่ได้ด้วย และอีกอย่างที่สำคัญเลยของตัวผู้หญิงครับ ก็คือรองเท้าครับ หายากมากครับถ้าเล่นตัวคลาสสิกครับ ถ้าเป็น Body Mesh เขาจะมีรองเท้า ส้นเท้าระดับเท้าทำมาเรียบร้อยเลยครับ ก็จะพอดีแทบทุกเท้าเลย แล้วก็รายละเอียดนิ้วเท้าก็คือชัดเจนเหมือนตัวผู้ชายเลยครับ ผมมี body ผู้หญิงอยู่ครับ ผมจะเปลี่ยนให้คุณผู้ชมดูแล้วกัน และนี่ก็คือตัวละครผู้หญิงครับ เป็น body mesh แล้วก็หัว mesh เช่นเดียวกันครับ เป็นเบนโตะทั้งตัวเลย ซึ่งจะมีส่วนเว้าโค้งและรูปร่างที่ชัดเจนกว่าตัวคลาสสิกครับ นี่เลยครับ แล้วก็จะมี HUD เหมือนตัวผู้ชายเลยครับ แต่ HUD ของผู้หญิงจะกินพื้นที่น้อยกว่าครับ ใช้งานง่ายกว่าครับ แล้วก็ในส่วนของ เอ โอ ครับ เอ โอ บางอย่างนั้นเขาก็จะใส่ท่าเป็นโตะลงไปด้วยครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมขยับตัวไปมา ก็จะมีมือขยับบ้างในบางท่าครับ และนี่ก็คือพื้นฐานการใช้ Body Mesh นี้นะครับ ไหนๆก็แนะนำ Body Mesh ไปแล้วนะครับ ใน อี พี ต่อๆไปผมอาจจะใช้ Body Mesh นี้เป็นตัวหลักเลยก็ได้นะครับ ในระหว่างนี้ผมจะหารองเท้ามาใส่ครับ ผมก็สร้างโฟลเดอร์ไว้ครับ ในเกมนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะสร้างโฟลเดอร์ได้ครับ โดยการกดที่ตัวบวก ทำเหมือนคอมพิวเตอร์เลยครับ สามารถสร้างโฟลเดอร์พิมพ์ชื่อ cut copy วางเลยได้หมดเลยครับ ทุกอย่างในนี้ก็คือ cache ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นเขาก็จะลงยี่ห้อที่ผมใช้ก็คือ Signature ครับ ถ้ากด add ไปปุ๊บมันก็จะพอดีกับเท้าของ Body Mesh นั้นครับ ซึ่งเขาทำมาให้ ล็อกกับ body ก็คือการลิงก์กันนะครับ คือการเชื่อมโยงกันครับ ถ้าใส่ body อื่นไปก็จะไม่ตรงกับเท้าครับ ก็จะทะลุเท้าอะไรประมาณนี้เลยครับ สำหรับตัวผมครับ Body Mesh ถือว่าดีครับ ทำให้ตัวละครในเกมนั้นมีความสมจริงมากยิ่งขึ้น เอาจริงๆ ซึ่งตอนแรกผมตอนแรกก็จะใช้คลาสสิกตลอดนะครับ แต่เพื่อนๆก็แนะนำมาให้ลองใช้เถอะ เพราะว่ามันดูดีแล้วก็ใส่เสื้อผ้าแล้วมันก็จะเหมาะสม เพราะว่าเสื้อผ้ามันก็เป็น mesh ไง เสื้อผ้าก็เป็น mesh ก็คือโมเดลกับโมเดลมาเจอกันก็เหมือนประกอบร่างประมาณนี้ครับ มันก็เลยดูดีกว่า แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือรายละเอียดและ detail texture skin สีผิวตัวละครนั้นจะมีความชัดเจนมากขึ้นครับ อาจจะต้องลงทุนครับ ลงทุนจริงๆ ของทุกอย่างในเกมนี้ซื้อมาถาวรครับ ไม่มีวันหมดอายุครับ แต่แนะนำว่าถ้าซื้อมาเนี่ย ให้เก็บเป็นโฟลเดอร์ส่วนตัวไว้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวหาไม่เจอแล้วงานจะเข้าครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมก็จะแว้นอีกรอบนึงแล้วกัน ผมมีอุปกรณ์อย่างหนึ่งครับ เจอแล้วครับ นี่เลย hoverboard จะพาทุกคนไปแว้นก่อน และนี่ก็คือ อี พี ที่ แปด ของเกม Second Life นี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับ และขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ